กับผมเรืออากาศตรีวีระกัดแขก ข้าราชการบำนาญ อยู่บ้านเลขที่ 212 หมู่ 11 บ้านนาเสียว ตำบลนาเสียว อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ
ก่อนที่คุณพ่อจะเข้าคลินิกงดบุหรี่ค่ะ มีปัญหาอะไรบ้างคะ
ก่อนเข้าคลินิกงดบุหรี่ มีปัญหาด้านระบบหายใจ เป็นโรคหัวใจ หายใจติดขัด ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือปัญหาในช่องปาก ปากมีกลิ่นคราบฟันดำ มีคราบหินปูนเยอะ
คุณพ่อทำยังไงถึงได้เข้าคลินิกงดบุหรี่คะ
ก่อนเข้าคลินิกงดบุหรี่ได้มีอสมกองเงินได้มาเยี่ยมที่บ้านตามปกติ ทีนี้ก็บอกเขาว่าเรื่องอยากจะงดบุหรี่อสมกองเงินก็แนะนำให้เขาเข้าโครงการงดบุหรี่ แล้วก็งดได้มา1 ปีแล้ว
หลังจากที่คุณพ่อเลิกบุหรี่ได้แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
หลังจากเลิกบุหรี่แล้วระบบหายใจก็ดีขึ้น หายใจอิ่มทั่วท้อง ปัญหาช่องปากก็หมดไป ไม่มีคราบที่ฟัน ไม่มีหินปูน กลิ่นปากก็หมดไป